สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจังวังกรคุณหมอพริตตี้ค่ะสามนาทีกับคุณหมอพริตตี้นะคะกิ้ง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  ค่ะก็มีคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านนะคะเป็นเพื่อนๆที่เป็นหนุ่มๆนะคะชายหนุ่มทั้งหลายค่ะถามหมอดาวมาว่าจะรับประทานอะไรเพื่อให้สุขภาพเพศชายแข็งแรงอ่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากตอบแล้วแบบให้คุณผู้ชายฟังนะถ้าคุณผู้หญิงฟังอยู่นะตัวเองนะก็ฟังแล้วเอาไปเล่าให้เพื่อนๆผู้ชายแฟนเฟิร์นพ่อแม่พี่น้องฟังด้วยเพราะอะไรคะเพราะว่าที่จะบอกเล่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอาหารธรรมชาติค่ะและก็ดีต่อสุขภาพเพศชายไม่ใช่แค่เรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะแต่สุขภาพเพศชายเนี่ยยังหมายถึงนะคะต่อมลูกหมากนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในสุขภาพเพศชายด้วยรวมถึงว่าที่หมอดาวจะบอกเนี่ยเป็นเรื่องของระบบการไหลเวียนเลือดด้วยนะเพราะว่าสุขภาพเพศชายจะแข็งแรงได้เนี่ยระบบทั่วสารพังร่างกายก็ต้องแข็งแรงเอาล่ะคราวนี้มาเข้าเรื่องว่ารับประทานอะไรกินอาหารยังไงนะคะถึงจะทำให้สุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะสุขภาพเพศก็มีนะคะมีบอกมานะคะว่าถ้าจะดูแลเรื่องของสุขภาพเพศเนี่ยอาหารที่มีส่วนช่วยเรื่องของสุขภาพเพศเนี่ยก็ต้องช่วยเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดนั่นหมายถึงถ้าเรายึดตามของ American Heart Association หรือว่า เอ เอช เอ เนี่ยนะคะเขาแนะนำเลยค่ะบอกว่าจะต้องทำให้การไหลเวียนเลือดดีนะซึ่งก็คืออาหารกลุ่มธัญพืชอ่าผักใบเขียวไม่ชอบกันใช่ไหมใยอาหารพืชผักทั้งหลายผลไม้นะคะที่ไม่ใช่รสหวานค่ะโอ้โหฟังแล้วต้องรีบไปรับประทานนะคะอย่างแรกเลยก็คือต้องทำให้การไหลเวียนของเลือดดีนั่นก็หนีไม่พ้นกลุ่มที่เป็นไฟเบอร์อย่างต่อมาค่ะที่เรามักจะชอบรับประทานกันคืออาหารทะเลทำไมอาหารทะเลถึงดีต่อสุขภาพเพศเพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าแร่ธาตุซิงค์หรือว่าสังกะสีสูงแต่ไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้นนะคะยังหมายถึงอาหารทะเลอื่นๆปลาทะเลนะคะกุ้งหอยปูปลานะคะจริงๆต้องนับว่าเขามีแร่ธาตุซิงค์แต่อย่างไรก็ตามนะคะอย่ารับประทานเยอะจนเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นคอเลสเตอรอลที่มากเกินควรสะสมไปได้นะก็รับประทานแต่พอดีค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีอาหารอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพเพศชายนั่นก็คือผักโขมอ่าผักโขมเนี่ยเขาก็มีคำอธิบายค่ะว่ามี folic acid นะคะกรดโฟลิกหรือว่าความเขียวตรงเนี้ยนะคะมันจะพบในความเขียวของผักใบสูงอย่างที่หมอดาวบอกไปใช่ไหมว่าทางด้านระบบไหลเวียนหลอดเลือดนะถ้าเรากินผักใบเขียวเราก็จะมีการไหลเวียนหลอดเลือดที่ดีใช่ไหมแล้วยิ่งถ้าเรารับประทานโฟลิกตรงนี้ก็ช่วยเหมือนกันนะคะก็คือรับประทานกลุ่มผักโขมก็มีส่วนช่วยเนาะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีแอปเปิลก็มีนะแอปเปิลแล้วก็ที่ Amazing มากๆเลยนะคะก็คือชากาแฟค่ะแต่ไม่ใช่น้ำอัดลมนะคะเพราะว่าน้ำอัดลมเนี่ยหวานค่ะชากาแฟเนี่ยรับประทานวันละหนึ่งแก้วก็มีงานวิจัยนะคะบอกว่าทำให้เรื่องของสุขภาพเพศชายเนี่ยดีขึ้นมาเหมือนกันไม่น่าเชื่อเลยเนาะนอกจากนี้แล้วนะยังมีกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์แดงด้วยเนื้อสัตว์แดงเนี่ยก็คืออย่างเช่นเนื้อวัวเนื้อหมูแดงถามว่าทำไม เพราะว่าเนื้อสัตว์เหล่านี้ค่ะเขาจะช่วย boost เทสโทสเตอโรนนะคะหรือว่าระดับฮอร์โมนเพศชายทำให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยแข็งแรงปึงปังจริงๆต้องบอกนะคะว่าในเรื่องของสุขภาพเพศนะคะมันมีอาหารที่มีตัวช่วยหลายอย่างแต่ว่าหลักๆที่หมอดาวเอามาให้พวกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อสัตว์แดงที่ช่วย boost เทสโทสเตอโรนเนาะหรือว่าอาหารที่มีแร่ธาตุสังกะสีเยอะรวมถึงพืชผักใบเขียวนะคะล้วนมีส่วนช่วยค่ะทำให้ฮอร์โมนเพศชายแข็งแรงสมบูรณ์แต่ที่สำคัญเลยคุณผู้ชายทั้งหลายต้องไม่ปล่อยตัวเองให้อ้วนนะคะเพราะถ้าคุณอ้วนเนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน drop ลงได้ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครติดใจและอยากติดตามอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวสุขภาพเพศไม่เพียงแค่เรื่องของการสืบพันธุ์นะจ๊ะแต่เป็นเรื่องของสุขภาพโดยรวมของร่างกายของอะไรอย่างนี้เป็นต้นทั้งหญิงชายถามกันมาได้นะจ๊ะก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะวันนี้คุณหมอพิตตี้ต้องไปก่อนไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ